อ่ากลับกันมาสวัสัดีครับทำเป็นช่องเลยเนาะ
สวัสดีคร บสวัสดีครับ
ต่อไปเราต้องทำช่อง
<laughs> ไหน
YouTube แล้ว
ไหนไหนก็ทำแล้ว
ทำเป็น unboxing ของเล่นกล่องสุ่มดีกว่า เราไม่เอาดีทางอื่นแล้วเพราะยังไงเราก็มีสมาชิกเยอะเรื่องกล่องสุ่มโอเค
คือ อย่างอื่นเรื่องหล่อเราหล่ออยู่แล้ว
เช่น วีรวัฒน์
อันนี้ได้กล่องมาใหม่ กล่องสุ่มต้าวเสืออ้วน
ต้าวเสืออ้วนไม่รู้มันชื่ออะไรนะครับ
ที่จีนว่าอะไรนะ
ปังหูปะ
ปังหู
นั่นแหละ
ใครใครรู้บ้าง
ไม่รู้อะซื้อติ๊กเกอร์เคยซื้อติ๊กเกอร์มาแล้วสองรอบ
ใคร ใครมีสติกเกอร์อยู่
นี่ งานจีนนะเนาะ
น่ารักมาก
เออแต่แค่แค่งาน
บอกเลย
art ก็สวยแล้วล่ะตอนนี้มันเลยทำมาเป็นกล่องด้วยความที่มันดังมากมันก็เลยทำ เนี่ยกล่องสุ่มมา มีกี่กล่องอะข้างในอะ
นี่นี่ด้านนี้
แปด
มีแปด
แปดดีไซน์หนึ่ง hidden
หนึ่ง hidden ถ้าเขาจะมีแปดตัวแต่ถ้าเราได้ตัวโชคดีไปคือ hidden
ตัว secret ตัว secret
secret ตัวเนี้ย มันเป็นอะไรอ่ะ
เป็นอุ้มลูก เป็นเสืออุ้มลูกแล้วก็มีแลบลิ้นแลบลิ้นเลียเหมือนแบบเหมือนแมวเลียหัวลูกอะ
เอาให้ดูก่อนว่า เนี่ย เนี่ยข้างในมันจะมีประมาณนี้เนาะอันนี้มันเป็นงาน art ไงมันก็ยังไม่เห็นตัวที่เป็นโมเดลออกมาแล้วซึ่งน่ารักชิบหาย
น่ารักมาก
นี่แบบ
บอกเลย
นี่พลาสติกยังไม่เอาออกเลยเจ้า
ซีลยังอยู่ในซีล
เจ้าเจ้าของคือคุณ
วีรวัฒน์
คุณคุณวีรวัฒน์
ต้องขอบคุณคุณวีรวัฒน์ด้วยนะครับที่ส่งของมาให้รีวิว
ในครั้งนี้นะครับผมโอเคครับงั้นเราเริ่มเลยจากการ แกะซีลมันออกก่อนเอามีดมีดประจำตำแหน่ง
ได้เลย มีด มีดกล่องสุ่มมีดนี้เชื่อใจได้เลยพี่ติ๊บว่าได้ secret แน่นอน
ไม่มีเคยได้สักตัวหนึ่ง อย่างน้อยทำมากี่ครั้งแล้วตอนนั้นสองใช่ไหมของไอติ๊บกับของ ของใครวะ
เรียกว่าตั้งแต่ซื้อมายังไม่เคยได้ secret สักครั้งดีกว่า
อืม อืม
กินแล้วนะครับ
มันไม่ใช่ร่องมั้งมีร่อง
ไหนลองมา
ด้านบน ไอ้ตรง
ผมว่า ง่ายดี
เรามา unboxing กันโดยที่แบบไม่ได้
อุ้ย ปิดหน้าจอ
นี่นะสดเลยแท้แท้ใหม่ๆเอ้
อ่ะจะไปดู
ทำอะไร
พลาสติก
จะดูว่าใครดูอยู่
เอช
อุ้ยอ่ะอันนี้อันนึง
อ่ะ อันนี้เราใช้กรีดเลยเนาะ
อีกเลย
เพื่อความสวยงามนี่ไงอ่ะจัดการ
ไอ้ติ๊บมันไม่รู้อะไรหรอก เฮ้
หายไปสักตัวพี่ติ๊บก็ไม่รู้หรอก
เอาเมื่อกี้มันประกาศไปว่ามีแปดตัว
อ่ะ อ่ะ
แล้วเราเรียกมันแล้วด้วยนะนี่ ครบนะครับได้มาแปดกล่องจากร้านตรงเหมือนเดิม เราได้โฆษณาจากร้านตรงป่ะ
ผมว่าต้องได้ต้องได้ตังค์จากร้านตรงแล้วแหละต้องแท็กร้านตรงด้วย
มีคนเข้ามาดูแล้ว คนที่หลวมตัวเข้ามาดู
พี่ฟุกพี่ฟุกสวัสดี
พวกใครวะพวกสตูเนี่ยนะ
ฟุกอ่ะเออ
มึงว่างเหรอพวก
ใครใช้สติกเกอร์ตัวนี้อยู่นะผมว่า คอลเลกชันนี้ไม่ควรพลาด
อ่ะ โอเคออกแล้วนะ
อย่างแรงเลือกมาเลย
ตัวแรก ฟลุช เฮ้ย
ต้าวเสืออ้วง
อ่าเข้าไป
แบตเตอรี่โล
เอา
เอาแล้วนะครับกล่อง
สี่ห้าเปอร์เซ็นต์
พี่ฟุพี่ฟุ
แรก
ได้อยู่มั้ง
กบอกว่าทั้งวัน
นี่
ว่างทั้งวัน
กล่องแรกนะ
ว่าว่ามึงว่างมาเป็นปีแล้วล่ะฟุก มึงชวนโกทาวอ่ะป้อยป้อยเบิ่มมามา
นะครับ
ฮ่ากล่องแรกแล้ว
เราจะดูการ์ดไหมหรือว่าเราแบบลุ้นตัวเลย
เปิดเลยเปิดเลย
เปิดเลยเปิดเลย
เลยนะ
ไอ้ ผมยิ้มเอง
เฮ้ย secret ปะเนี่ย อ่ะนะ
มันอยู่ข้างใน
เฮ้ย เฮ้ยผมว่า secret แล้วเนี่ย
เฮ้ยกล่องแรกเลยเหรอ่ะ
เฮ้ยผมว่า secret แล้วเนี่ย
ดวงไอติมจะดีขนาดนั้นเลยนี่ให้ดูตรงนี้นะเผื่อว่าคุณจะรู้ว่ามีตัวอะไรบ้าง
ผมว่า secret แล้วเนี่ย
ตาด้านโชว์หน้าจอ
โอ้ไม่ใช่ครับ
ไม่ใช่
อ่ะ
ไม่ใช่ secret
ฝากโชว์จากตรงนี้
อ่าลองดู เห็นไหมน่ารักจริงๆการ์ดการ์ด
มันต้องมันต้องปิดยังไงวะ
ไอเอามาบังข้างหลังเวลาเนี่ยมันจะได้มาโฟกัสข้างหน้า
อ่า โอ้ น่ารัก
น่ารักมาก
มันไม่โฟกัสอ่ะ
เอาเทียบกับการ์ดด้วย
มันไม่โฟกัส
ไก่เกินมั้ยออกมั้ย
อ่า
อาจจะใกล้เกินหรือว่าจริงๆแล้วเราควรมี
การ์ด
GoPro ไว้ไลฟ์สด จริงจังขนาดนั้นเลย
ตั้งใจจะซื้ออยู่แล้วแต่ไม่มีตังค์ อ่ะอันแรกจะได้
นี่นะเทียบกับการ์ด
มันคือท่าอะไรเนี่ย
ท่านั่งหน้าอ้วนเฉย
ถ้า
หน้าหลับตาใช่ไหม
ๆมันมีมันมีท่าชื่อท่าบอกไหมเหรอ
เนี่ยมันมีบอกอยู่ตรงกล่องอ่ะ
อ่ะไหนดูดิ
ข้างๆกล่องอ่ะ
ตัวไหนอ่ะ
นี่ป่ะ
เนี่ยใช่อะไรอ่ะ
โอ้แล้วดูสายตาเรา
อ่ะมาผมเองก็ได้ผมสายตาสั้น
เฮงอ่ะ เฮง
ปังปังหูเฮง
เฮงคือ
โอ้ยากว่ะอ่ะกล่องต่อไป
อ่ะผมเอาซองไปด้วย
โอ้
นี่นี่
เอาเรามาตั้งโชว์ตรงนี้เลยมา
กล่องต่อไปครับโหน้ำหนักเท่ากันทุกกล่องเลยอะ
ไม่ทางทางนี้ไม่
เอ้ยแต่นี่เขาก็ไม่มีถ่วงนะ
เออ ไม่มีถ่วง
ไม่มีถ่วง
เราเพิ่งได้ความรู้มาช่วงหลังอ่ะเหมือนแบบคนทำกล่องสุ่มเขาเริ่ม เหมือนแบบคนที่เขาซื้อของสุ่มเขาเริ่มมาชั่งน้ำหนักจากขนาดตัวกัน
ใช่
ตอนเนี้ยคนทำก็เลยแบบใส่ของมาเพื่อ <laughs> มาทำน้ำหนักให้เท่ากัน
น้ำหนักเท่ากัน
มันมันจะ เล่นแง่ขนาดนั้นเลยเหรอ
ไม่ดูการ์ดนะครับ
มึงแค่ไม่ใส่ secret มากูก็ไม่รู้แล้วบอกเลย
เฮ้ยทำไมมัน
ซื้อมาขนาดนี้
ทำไมมันท่าเดียวกันอีกแล้วอ่ะเพราะท่าท่าเดียวกันเนี่ย
สามแปดตัว
ถ้าท่าเดียวกันอ่ะมันมีสิทธิ์ secret เหมือนกันนะเพราะว่าไอ้
เฮ้ย
secret มันท่านั่งเหมือนกันท่านั่งแบบนี้เลย
มา secret มาเดี๋ยวเราไม่ให้เราไม่ให้เจ้าของเราขาย เราขายเสร็จให้ติ๊มมันซื้อใหม่
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ไม่ใช
เฮ้ย่ ท่าอะไรอ่ะ
นี่นี่
ถ้านั่งคอย
แดบแดบแดบแด บ
wait a minute
แดบแดบ
ดูทำท่า
แดบ
มันท่ามันชื่อท่าว่า
ผมจะพยายามทำท่าให้เหมือนเสืออ้วนนะ
มันชื่อท่าว่า wait a minute
แดบแดบ
ภาษาใต้ว่าท่าหีท่าหี คือน่าหลับ
การ์ดโชว์การ์ดด้วย
มามาเราก็ระหว่างนั้นเราก็
การ์ด
จับตัวต่อไป
ต่อมาเลย
เอาการ์ดอยู่ไหน อยู่สี่ล่ะ
หน้ากล่องที่ไม่เหมือนกัน จะบอกเลยว่าแบบไอตัวตัวของจริงมันน่ารักมากเลยนะพอมันเป็น
งานดีมากสีดี
พอมันเป็นแบบ พอมันเป็นตัวออกมาแล้ว
เนียบนะ
คือเราได้อะไรกับกับการขายของนี้หรือเปล่าไม่
ไม่เลย
ไม่ได้เสียเปรียบเปล่าๆด้วยไม่มีพูดอุปการะคุณเลย ตัวที่สามครับผม
โอ้ตัวนี้ผมรู้เลย ผมจับได้รู้เลยน่า
ตัว
น่ารักสุดๆบอกเลยตัวเนี้ยน่ารักสุด
ตัวแม่น้ำไม่ใช่
น่ารักกว่า secret อีก
เอาเหรอ
เออตัวเนี้ยสุดแล้ว
จากกล่องสุ่มหลายๆครั้งอะ
นี่ <laughs> ผมบอกแล้วสุด
เกิดเหี้ย
เสือนอน
ไม่แต่มันใช้คำว่าเอา
นอน
นอนแบบ
แล้วเห็นลูกไข่ด้วย
มีใครมีใคร
รู้ รู้จักไหมว่าลูกไข่คืออะไร นี่
น่ารักสุดตัวเนี้ยเสือนอน
นี่ให้ดู ไปโฟกัสแล้ว
ไอ้ดูไข่
เราไม่มีความสามารถในการขายนี้จริงๆไง เนี่ยเห็นหน้าอย่างเงี้ยเห็นหน้าหน่อยเออนั่นแหละ น่ารักมาก
คือใครใครมีของอะไรอยากส่งให้มารีวิวได้นะครับเดี๋ยวรีวิวให้
ไม่มีคนดู
แต่มีคนดูหรือเปล่าผมไม่รู้นะ
นั่นอีกเรื่องหนึ่งนะ
เนี่ยการ์ดการ์ดจะเป็นอย่างนี้
อ่าเข้าไปนี่ตัวที่สามแล้ว
เดี๋ยวนะ
ออกเสียงให้ถูกด้วยคาด
cut
พี่ตุ่มพี่ตุ่มพี่ตุ่มมาพี่ตุ่ม
เมื่อกี้มันชื่อ A
สวัสดีครับพี่ตุ่ม
พี่ตุ่มเป็นดีครับ
สวัสดีครับพี่ตุ่ม จาก
A W S L
อย่าให้พี่หมูเห็นนะพี่ตุ่มผมบอกเลยเซ็ตหมูไอเซ็ตเสืออ้วนเนี่ย
เสือมงคลพี่ตุ่ม
พี่ตุ่มต้องซื้อจนกว่าจะได้ secret อะผมบอกเลย
เออดูเอาไปนอนโชว์ไข่ด้วย
เฮ้ยเสียมันต้องทิศทางนี้
เฮ้ย ตานั่งมาอีกแล้วอ่ะ
เออพี่พี่ตุ่มจะเอาจะเอา
หรือเปล่า
ไปเลยเดี๋ยวผมสั่งให้
secret หรือเปล่าเนี่ย
แต่ถ้าผมผมผมรีวิวให้ด้วยถ้าได้ secret ผมเอานะ
ผมแอบแลกดีกว่า
เออพี่ตุ่มไม่รู้หรอกเขา
อะไร secret
เรารีวิวขนาดนี้
อ้าวยังไม่ได้ unbox เหรอ
มาตัวต่อไป
โอนาไปเรื่อยตอนนี้ตัวที่สี่แล้ว ตัวอะไรวะ ถ้านั่งสงบเหรอ
เสือนอนเหรอ
นี่
All right
alright alright เสือ alright อ่ะพี่ซุป
นะ ทำทำหน้าดีตาปิด คือเป็นท่าสลักเตรียมพร้อมอ่ะอ่ะ
มันบอกว่า all right อ่ะเดี๋ยวนะ
แต่ผมทำหน้าตามให้ดูแล้วกัน
อ่าโน่นโน่นมอง
เนี่ยหน้ามันอยู่เงี้ย เหมือนไหมเหมือนไหม
นี่เรายังไม่เจอตัววีบใช่ไหม ตัวเสือวีบอ่ะต่อไป อ่ะแล้วครับครึ่งทางเหมือนเดิม เรายังไม่เจอ secret ขอบอกเลย มันจริงๆ secret ไม่มีในโลก คนที่ได้ทำเอาเองเออจริง
หลอก ไอ้มี่
จริงหรอกไม่มี
secret ก็เหมือนผีอะครับ รู้ว่ามีแต่ไม่เคยเจอ
นี่ นี่เป็นไงล่ะ นั่นเนี่ยแล้วแล้วใครก็จะมาให้เรารีวิวกล่องสุ่ม
ไม่นั่นมันดวงคุณสิโถ
ใช่ที่มันดูไอติ๊บเรามีหน้าที่แค่เปิด
ไม่ใช่ดวงผมเนี่ย
เจ้าเจ้าของไม่ได้อยากรู้ด้วยนะนั่นนะ
ใครวะน่ะ อ๋อไอเอกเหรอ เอกว่าเซตนี้โคตรน่ารักเลย
นรเศรษฐ์
รุ่นน้องเรียนงาน
ต้องมีอ่ะผมว่าต้องมีนะจริงๆนะแบบ
มึงเล่นเองเลยไม่ต้องให้ลูกเล่นหรอก
เฮ้ยมันไม่ใช่ของเล่นเด็กอันเนี้ยจริงๆอ่า <laughs> เสียเสือเลียขาครับ
เลียขาจริงๆมันจะเลียไข่แต่มันเลียไม่ถึงเพราะมันอ้วน
เลียขา เพราะมันอ้วน
ใช่ธรรมดาแมวมันจะแบบ
อ่ะ
น่าท่านั้นออกมานิดหนึ่งลูก นั่นแหละ
เฮ้ยแต่แบบถ้า
อันนี้ อ่ะเอาตัวนี้ให้ดู
ท่านี้ผมทำตามให้ดูไม่ได้นะครับ ต้องขออภัยผมเพราะผมเลียไม่ถึงเหมือนกันผมอ้วน
ไม่ได้ไม่ได้ อุ๊ย
จริงผมว่าหน้าคล้ายๆไอเดมกันนะไอเสือเนี้ย
เดี๋ยวเออเดี๋ยวมึงไม่มาดูว่ามึงกูรู้มึงอยากได้ เอาแล้วเนี่ย
เหลือกี่กล่องแล้ว
อันนั้นคือ ตอนนี้ถ้ารวมเนี้ยจะเหลือสาม
สุดท้ายแล้ว เฮ้ยไม่
เฮ้ย
หกละไอ้ห้าเอง
อ่าอ่า
ห้าแล้วห้าแล้วอันนี้กล่องที่หก มา จะได้ secret ไหมอ่ะพี่ติ๊บ ไม่ได้ผมขอโทษนะ มันไม่ใช่ความผิดผมจริงๆ
ไม่ใช่ความผิดเราเลยนะบอกเลยนะ
นี่เป็นคนไปซื้อมาเอง
ก็ซื้อกล่องเพิ่มเท่านั้นเองกลัวอะไร
ก็ซื้ออีกสักบล็อก
พูดพูดเลยนะขายได้นะเซตเนี้ยคนซื้อนะถึงจะแยกก็เถอะ
อืม
คือคนคนไม่เล่น art toy ก็เก็บได้เซตเนี้ย
คนเล่นสติกเกอร์มันเต็มเลย
มัน
เออ
อ่าคนที่ใช้สติ๊กเกอร์มันเยอะมาก
เพราะเมื่อก่อนอ่ะ ตอนตอนที่มันยังไม่มันจะทำกล่องสุ่มอ่ะเคยพยายามซื้อแล้วมันซื้อที่จีนอ่ะมันสั่งมันตกมันตกตัวละเก้าร้อยไม่มีไม่มีต่ำกว่านั้นนะเก้าร้อย
แพงแพงมาก อืม
ติ๊บมาเมนละ
แล้วก็ไซส์เนี้ย แล้วแบบแล้วไม่มีร้านบางร้านในไอ้อะไรนะใน
ยังเปิดไม่ครบเลยติ๊บมันทำ
เสือตกใจ
อ้าวเออ
อ้าวผมทำนะทำให้ดู หน้าอย่างนี้ครับ ชอบเล่นตลกเรา
น่ะไป
อันนี้ไม่โอกาสนะ
โอเค
มา กล่องที่เจ็ด
สุดท้ายอ้าวยัง
เจ็ดเจ็ด โอ้โหใจเย็นดิ ขอให้ได้ลุ้นก่อน
สืบ สืบสืบชัยมาอะไรเปิดราคาสองร้อยทุย
<laughs>
สองร้อยหรือยี่สิบ
ยี่สิบสืบชัย
หลบป้านไปมึงไป
ไอ้นามมึงกลับหาดใหญ่ไปเนี่ย
ปีใหม่กับยานใหญ่ในหลาดว่ามึงอะ
เดี๋ยวแวะไปหา
กี่โมได้
นี่ที่บอกซีเขตให้ไว มันดวงมึงแล้วที่มึงสั่ง
อุ้ยอุ้ยอุ้ยขอโทษ
บอกว่า
ไม่ออก
เป็นการรีวิวแบบบ้านๆมากไอ้ขาตั้งเนี่ยไม่มีนะ
บ้านสุด ไม่มีครับ
ไฟไฟหน้าเนี่ยไม่ใช่นะนี่มันไฟฟลูออเรสเซนต์เลยแล้วก็ไฟโคมไฟ ขาตั้งแล้วก็ไปเอาอะไรมาตั้งก็ไม่รู้
เป็น vlog ที่โคตรกระจอกอ่ะผมบอกเลย
หนังสือ ใช่ การลงทุนระดับต่ำสุด
นะมันเหลือสองตัวแล้วขอผมจับลุ้นก่อน โอ้
ตาจะกลม
ยากอันนี้เดาไม่ถูกเลยตัวเนี้ย
ไอ้ห้ามบอกกลับครับ กับหาดใหญ่ไปตาหลวง
แต่แดน เสือโกด
เสือโกรธ
บีบแล้วนะ
เสือโกด เสือพี่ไหม
ในคาร์ดมันจะเป็นนั่งหันหลัง
อ๋อไม่เห็นเลยว่าเห็นด้านหน้า
ใช่
อ๋อ
เอ๊หน้ามันอยู่อย่างเงี้ย
โกรธหรืองอน
แต่มันเขียนว่า angry ไง
โกรธโกรธมันเขียนแองกี้
อ๋อ อ่ะ
สุดท้ายแล้วพี่ติ๊บ
สุดท้ายแล้วเดี๋ยวเดี๋ยว ให้ดูเสือบีบก่อน
มันนั่งกอดอกอ่ะ ติ๊บมาบอกว่า
ได้ไม่ได้ก็ถือว่าผมไม่เคยมารีวิวแล้วกัน
เออลื่นออกมาใครมากดหัวใจรัวๆกดเข้ามาเถอะ แล้วขยายรีวิวบอกมาเลยนะถ้าไม่อยากออกสื่อผมออกสื่อให้
ไม่ต้องขอให้ค้างชื่อนะครับ
สุดท้าย
แบบอะไรสืบชัยเหรออ่าสืบชัยอ่าเนอะ
สุดท้ายแล้ว สืบชัยสืบชัย
สุดท้ายแล้วเดี๋ยวนะสุดท้ายมันต้องเป็นตัวอะไรตัว ตัวหน้า
ไหน
ต้องธรรมดาถ้าเป็นธรรมดามันจะเป็นตัวตัวเนี้ย
ได้แล้วได้แล้วตัวนั้นได้
ตัวยืด
ได้ไปแล้วเหรอ
แล้ว
นะตัวยืดตัวตัวยืดตัวตัวบิดขี้
อ๋อ
ตัวนี้ตัวนี้
เกียจอะ
เนี่ยเนี่ย
ตัวนี้ตัวนี้ตัวสุดท้ายถ้าถ้าไม่มี
อ๋อตัวยืดตัว ถ้าไม่ secret ก็ตัวยืดตัว
สเตรชเชต
stretch
เฮ้ยผมว่ามี
ว่า ตัวขี้เกียจ
ผมว่ามีสิทธิ์ ผมว่ามีสิทธิ์อยู่นะ มีสิทธิ์อะไรมีสิทธิ์จะไม่ได้ secret แต่แดนแต่แด
ปฏิว่าอะไรมึงไม่อะไร
น
เอามาให้ได้
บึ้ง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 
ไม่ใช่ความผิดกูว้า
อ้า
คงเป็นกลุ่มเรา จนป่านนี้เราก็ไม่มี secret ในโลก
ตัวปกติเลย
เสือยืดตัว
มีในติ๊กเกอร์ด้วยจำได้ตัวนี้
นี่ยืดเหยียดยืดเหยียดอ่ะ น่ารักมากเอ้ยแต่มันมัน มันไม่ secret หรือมันก็น่ารัก
โอ้ยติ๊บกดโกรธรัวๆ
มันไม่ใช่ความผิดกูบอกว่า
มันก็น่ารักทุกตัว
ถือว่าได้เขาซื้อกล่องใหม่เชื่อกู
ยกบล็อก
แล้วกล่องเออแล้วกล่องเก่าก็ขายไป
ก็ แจกเพื่อน แจกจ่าย
อันนี้เดี๋ยวนะเราจะมาลองถ่ายทีตัวให้ดู อุ๊ยต้องก็กลับต้องกลับใช่ไหมต้องกลับไงวะ
อุ้ย
เอ้ยเดี๋ยวผมทำ pop-up กล่องขึ้นมาก่อน
นี่ใช่ไหม
อ่า นั่นแหละ
นี่ มามามาทีละตัว
นี่
ไอ้นี่ อะไรเนี่ย
เสืออ้าวเสืออะไรวะตัวนี้
ทำไมตามันขาวๆเพราะว่าเหมือนแบบสติหลุดเหรอ
สติหลุดสติหลุด
Despair มันเขียนว่า Despair
สติหลุดไปหนึ่งตัวแมวเอาไม่เรียกหนูก็ได้ ตัวต่อมานี่อะไร
อันนี้
ตามันตาหลับอ่ะ
มัน alright
โอ้ไรคือ
Alright อ่ะ alright อ่ะ
ถ้าดูถ้าดูสภาพที่เรามองนะแบบคือปลงอะเอา
มันอาจจะแบบอาบแม่น้ำอยู่ก็ได้
ก็ได้ อารมณ์ก็ได้
alright อ่ะ
เอาไรอ่ะนี่ ท่าอะไรโ
เดบเดบ
แด
เดบ
เสือแดบ
เสือเดบ
เสืออ้วนแดบ วี
มันเขียนว่า
น่ารักว่ะ เสืออ้วนแดบอ่ะ
เสือแดบมันเขียนว่า wait a minute
อ๋อ
นั่นแหละเสือเดบ
ท่าหีท่าหีอ่านี่
เสือขี้เกียจ
บิดขี้เกียจ
stretch
ยืดเหยียด
เออเรามาดูด้านท้ายมันมีกระโปรงไหม
มันมีลูกไข่ทุกตัว
มัน มันต้องมี นี่ไงไอตัวนี้ก็ยังมีเลย
เสือไข่
ไอ้นี่
อันนี้สุดแล้วตัวนี้สุดจริง
เอาให้ดูอันนี้ ไม่รอดแล้ว
คือถ้าพกไปถ่ายรูปด้วยผมว่าแบบ น่ารักอะทุกที่อะ
น่ารัก
อืมนี่สภาพมัน
กลัวอย่างเดียว
จริงต้องเอาไปถ่ายกับต้นไม้พี่ตุ๊ก
กลัว กลัวอย่างเดียวเดี๋ยวเจ้าของทำหาย
มา เรื่องของทำศูนย์เหรออาราเล่ศูนย์เหรอ
ไม่ต้องกลัวหาย
ไม่ศูนย์
นี่อันนี้อะไรเนี่ย
กลัวพระกลัวหักดีกว่า
อันนี้ อันอ๋ออันนี้ alright อ๋อแล้วอันนู้นอะไรอ่ะ
อ่าฮะ
อ่า
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอ๋ออันนี้
เรียบร้อย
alright อันเก่านู้นเฮงมันเขียนว่าปังหูเฮงตัวเนี้ยเฮง
อืม อ๋ออันนี้เฮงนี่ออไรตับตาเหมือนกันอ่ะ วิบแล้วนะ ภาษาใต้เวลาคำวิบแปลว่าโกรธโกรธอีทีไม่ได้โกรธมาก
นี่คือเสือ วี ไอ พี
แต่ว่าในรูปในอาร์มมันจะเป็นแบบเนี้ยให้หันหลังก็คงแบบงอนอะ
อืม
โกรธนิดนึง
มันมันอาจจะตั้งชื่อมาผิดก็ได้จริงๆมันงอน
อ๋อเหรอ
มันไม่ได้ angry ไง angry มันดูน่าจะดูโกรธกว่านี้
อ่าเนี่ย
พี่อมกินให้หน่อย
เสือจะเลียไข่อะนะแต่แต่มันอ้วนมันก็เลียไข่ไม่ถึง ชื่อมันชื่ออะไรนะท่าเนี่ย
ชื่อมันชื่อว่า
เรียกค่าย
ไม่ใช่ None of my business
ไม่ใช่ธุระของกูว่างั้น
เออเออไม่
อ๋อคือกูไม่แคร์
อย่ายุ่งกับกู
นี่ครับทั้งหมด
แปดตัว
และแล้ว เหมือนเดิมเราก็ยังไม่ได้ secret
No secret
จากกลุ่มกล่องสุ่มโอเค
สองพันสองร้อยบาท
งั้นเดี๋ยวเราจะกลับมาเอาปิด ปิดคลิปด้วยกัน
โอเคครับเดี๋ยวรอบหน้าจะมารีวิวแกะกล่องอะไรกันอีกก็รอติดตามได้หรือใครมีอะไรอยากให้เราแกะสุ่มรีวิวให้ก็ได้
ใช่
มองกล้อง
แต่แต่คนดูมีหรือเปล่าไม่รู้
อีกเรื่องหนึ่งการลงทุนของการถ่ายทำก็ระดับสูงสวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ โลคอสมาก